มาเพียง
โอ้
ว่าหยุด ว่าหยุด
หยุดเลย เดี๋ยวนะ
มีเสียง
มันก็กินอยู่ อยากลูบอยากคลำอีกแล้ว มันเลี้ยวนี่นะ มีแต่สิมาเก็บหั่นแหละครับ เออ โอ้ยแหละ เออ สองมื้อเลยเด้อ เออ สองมื้อกับมื้อวานนี่เด้อซะ มื้อเลยเก็บซะมา ยังได้ยังคิดถึงอยู่
เนาะ ไปโฮมไว้หลายๆ แล้วบ่มีจ่ายเด้อ
โฮมไว้หลายๆ เขาก็ลืม เขาก็เถียงกันเลย แล้วบัดนี้เก็บบ่ได้แล้วไง เออ
เขาก็ลืม เฮ็ดตีลืมนะ
เออ
โลจักบาท โล 40
ส่วนเป็นหนี้ก็สิเป็นดอก อันบ่เป็นก็จ่ายหลาย เอาเดี๋ยวแม่
ท่วมกูเด้อร้านกู ในร้าน เอาสิได้ลงไลฟ์ บ่ได้เอาขาตั้งกล้อง
งูเลย เขาว่าแต่น้ำท่วมไปแล้ว
บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้อง มื้อนี้สวัสดีทักทายเพื่อนๆ นะครับ ไปชมตลาดสัก 3-4 นาทีก่อนนะครับ ไปเลาะชมตลาดก่อนนะครับ อะไรครับ
ไม่มีอะไรค่ะ สบายดีค่ะ
ไม่รู้ว่า นึกว่ามีอะไรกับผม
มีลูกมีหลานมาด้วยค่ะ
ลูกหลานอะไรนี่เหรอ
หลานเมื่อวานนี้
หน่อไม้ดอนเพิ่นว่า เพิ่นสามารถเฮ็ดได้เด้ <laughs> ชมตลาดสักประมาณ 2-3 นาที ก็จะได้เวลาลงไลฟ์แล้วนะครับเพื่อนๆ พาเลาะก่อนพาชมบรรยากาศตลาดของเรา นี่เป็นโซนในสุดนะครับ โซนในสุดของตลาดนะครับนี่ ตลาดกว้างขวางมากเลย มี2โซนนะครับ โซนมี2ฝั่งนะครับ ตลาดของเรามี2ฝั่ง ฝั่งนี้ก็มันเชื่อม มันเชื่อม พาเลาะตลาดก่อนเราจะลงไลฟ์นะครับ วันนี้บ่ได้ขาตั้งกล้องมาเลยมีเวลาเลาะนะครับเลาะ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกสติกเกอร์ ทุกข้อความนะครับผม ขอบคุณกำลังใจดีๆจากทุกๆท่านนะครับบ่าวกึ้นก็สิลงไลฟ์เด้อครับเด้อ บ่าวกึ้นก็จะลงไลฟ์แล้วนะครับ มาชมบรรยากาศสัก5นาที พอเป็นไฮไลท์พี่น้องให้ชมตลาดนี่ตลาดเช้านี้ที่นครพนมนะครับผม ตลาดเช้านครพนมของเรานะครับ เกือบ
นี่ จุดหัวมุมเดี๋ยวหักเข้ามาเลย
เสียของเจ้ามีเพียง
นี่
หัวมุมเสีย
หักเข้ามานะหักเข้า
โอเคโอเค จัดไป ชมบรรยากาศตลาดของเรานะครับ ชมบรรยากาศตลาดของเรา ยังบ่คึกคักปานใดครับ ยังบ่คึกคักปานใดช่วงนี้ เราก็วันที่29เนาะ พู้นล่ะ30 31พู้นล่ะครับ ตลาดเราจั่งสิคึกคักแหน่จักหน่อย นี่ยังปกติอยู่ เอาได้เวลาลงไลฟ์แล้วครับ